เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะแดงเชียงเครื่องพี่น้อง พักสิก่อน
อำเสร็จ
อำปิดพี่น้องเอ้ย
อันนี้สุดได้
สวัสดีครับผมผมช่องคนอีสานหากินสูหม่องคือเก่าครับพี่น้อง ลาบเป็ดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เนี่ย ลาบเป็ดกับทีมงานใส่เมี่ยงใส่ไปเนาะ
พริก
พริกกับขัวใส่ไป
สูตรอุดรได้
สูตรอุดร อุดรของแท้พี่น้องเอ้ย
นี่ว่ามาม่า
กินได้แซ่บครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินน้ำกันเด้อ มามาเอาเสียมามามาเลยป่ะ
ไปหาหน่อไม้
นี่ไปหน่อไม้แล้วพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย
ดีแล้วนี่ ครับผมมา
ไม่ได้ผักเข้ามาเลย
หลาย
กระทอดก็ได้ดอกมาแมทนั่นน่ะ
กระเดียว
เดี๋ยวยุ่ง
มาซิมไหม
บดีอะหายขึ้นไปล่าง
เอา
เอาบ่เรียกย่อม
พี่น้องเอ้ยคน เชฟหลายคนพี่น้องเอ้ยคนหนึ่งปรุงคนหนึ่งคน
สูตรอุดร
สูตรอุดร ของแท้พี่น้องเอ้ย ลาบเลียดเอาเลียดมาช่วงดู
เอาเลือด
โอ้คนพี่น้องเอ้ยเลียดเป็ดสดพี่น้องเอ้ยคน อยากกินคืนพี่น้องเอ้ยแซ่บครับ
บอกได้เจ้าโต
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
ตัวละ2 โล
ซิมมึงดู
มือนี้
ซิมมึงดู เชฟซิมมึงดู
นี่ส่งไอ้ พลทหารมันมาลาด
ไปไหน
เนี่ยครับอยู่ใน
สุดยอดป่ะ
เลือด
มามามาพี่น้องมา
แต่คนเหนียวมันซื้อมากกว่าเนี่ย
น้ำชิมมึงดู
อันนี้แล้วแล้วเหมือนกันเนี่ย
เนื้อให้ลำมันเนาะอันนี้ผู้ดอนผู้ดอนผู้ดอนเดี๋ยวแล้ว
พันผู้หนึ่งเนาะ
ไปไหน
เบิ่งมาใหม่
ลำลำลำ
ลำเอ้ามันจะลำลำเลยพี่น้องเอ้ย มึงดูมึงดูพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะแดงเชียงเครื่องพี่น้อง พักสิก่อน
อำเสร็จ
อำปิดพี่น้องเอ้ย
อันนี้สุดได้
นี่โคราชวันนั้นวันนั้นอุดร
ลำแต่ลำบากเนี่ย
มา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 มีทีมงานใหญ่ไปเลยว่าพักกองเขาพี่น้องเอ้ย
ทักไปหาไอเดียว
มากองเขา
โอ้ยังล่ะ
ไม่กองเขาแถวอุดรไปเลยนี่
แม่ค่ะว่าตอบแม่ค่ะ
นี่ก็เถอะ
ใครก็ไปล่ำเขาได้รู้
ไอ้หนูหนีมาก่อน
หนีแล้ว
เอาวะก็ว่าอยู่ก็รถผู้ใดวะรถไหนวะเนี่ยเป็นอีดีเอาอีนี้ปล่อยที่บ้าน
เดี๋ยวสิไปรับ
เฮ้ยไอ้เวลาเป็นไหนก็ปล่อยที่บ้าน
ว่ายังกันเนาะ ผมอ้วน
ขากับนี่
เอาอย่างนั้นเลยนี่ เออกันแล้วแต่แล้ว
เอากันเป็นเดียวเดี๋ยว
ฮะโอ้ยอีดีเหรอ
เนี่ย
อีหลียัง
พอไปครับ
กับลากไปทางนี้
ตกคลิปเลย
เผาไว้
เนี่ยตกคลิปไปเลย
ออกคลิปเนาะ
ตรงนี้คนของคนจะเก๋
บอกลงไปนั้นคนละคันของไอ้นี่ปล่อยไปเลย
ทำไม
หิวเข่าไปเห็นที่ตัวของเขา
ไปตัดผมยังวะ
แม่เพิ่นตัดมาบอกเพิ่นบอกว่า
ไม่ได้พวกใหม่ที
ไปร้านผมนี้อายผมเพิ่ง
ปะโต้ไหลเลยวะ
ปะโท ไปพระแม่นมใหญ่เนอะปะโท หักกันไปหักกันมาเนอะ
เนี่ยไปน้ำมัน
โบแล้วเนาะ
เก่งเหรอ
ไปหาไปน้ำ
มามาพี่น้องมา
เออหนูเห็น
ที่มัน
พี่น้อง
เบิ้งจิตใจเลย มันก็เรียกนะ
เนื้อกู
ลาบเป็ดก็มี
เอา
ออมนกก็มีพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ออมนก
ขาดแล้วขาดแล้ว
ไปทางไหนตัด
เลือกกระดูกให้บักหลายเลยออมนก
อย่าง
ไปส่งของให้ถึง
บ่จะขวดไปตัดผม
ห้าหก
ไปฮอตร้านมันที่มันธรรมดาตัวนี้ไหม
ร้านตัดผมเขาไม่หลับ
ตัดใส่กระดูกผมเลยดิ ผู้สาวจัดที่ผู้จัด
ผู้สาวนมใหญ่ ของเกาหลีพ่อ
ได้
น้ำบ่
เอ้าแม่นมใหญ่อันข้างหมาโมันใหญ่ไปบน
เออ
เอาตัวนี้เสีย
ที่แรกไปร้านนั้นสาวที่ยึดแล้วปี๊ดอะไรนะ
คือร้านบ่ใส่หรือบ่ขอเล่นบ่
โอ้
กินแค่มันกระเด็ดผัก
ที่มันก็น่าใส่ก็มีวะ
สิเบิ้งบ้านเฮามันจะเอาอย่างเดียวเลยเอา
แต่รุ่นคอยกับโอ้มองนะไปผู้เดียวเลยเนี่ย
ตัดผมมาเสียนี่เป็นหยัง มื้อก็ไปตัดอีกก็ได้ตัว
บ่
เดี๋ยวส่งมาดิ
จะกินเฮ็ดแล้ว
ตัดเจอหน่อยแล้ว
เออไปกับไป
บ่ได้ไปส่งของบ่
ผู้ใดส่งออก ว่าไปมั่ว
จากนั้น เดี๋ยวก็ได้เห็นดอก นั่นว่าสรุป
เดี๋ยวไว้
มามามาครับพี่น้องเอ้ยกินกันนะครับเด้อ
บ่
ลาบเป็ดทั้งหลายทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
ตัวมันได้ไหวอันนี้บ่มา
มามามาพี่น้องมา
คือว่ามันหากินยาก
อย่าลืมฝากกดติดตามกดติดตามในคลิปของครับเด้อพี่น้องเอ้ย
สองน้ำสามน้ำ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อฝากคลิปหน้าพี่น้อง
อันนี้ต้นเป็นน้ำไหมเนื้อมีบ่
จัก
มากินลาบเป็ดน้ำกันได้อพี่น้อง
วายนั่นเออหูอยู่แต่ว่านี่แล้ว
แม่นแล้วไปหาสาวตัดผมเนาะ
เนี่ยมาไปน้ำ
อายุ50ปลายแต่ว่า คนดูแลตัวเก่าดีเนาะ
ประจำไม่ได้ร้านประจำเล่นบอก
บอกผมไปแต่เล็กเนี่ย
แม่นบอก
คนจะไปตัดดูเนาะบัดนี้
เอ้า
ตะกี้มันเขาเบื้องจะเครือ
15,000
สาผมบ่
ซักพร้อมเลย
บ่
บ่มีผมข้างสักหน่อยเลย
ว่าไงมาตัดแล้วนี้ไปเร็วนี่อื่นเลยบ่ใคร
มันใหญ่ลาดไปอยู่ใส่อยู่
อยู่อันอย่างก็เดือนกินหมูน่ะ
หมู
เอาถามแม่เป็นยังคือบ่ไปเก็บมาใหม่
กับผมมันติด
ก็ยังเอาไปส่งของ
โอ้แต่ว่าติดตัดผมมาสั่นว่าตัดเต็มบ้านมาผม
ยังไปส่งของเมียบังคับให้ไปส่งของย่านเมีย
ตายแต่คนถ้าจะกินตัวอย่างนั้นก็ตายจากเลยกันกล้ากินก็บอกเบิดทันดีโหวงไปแล้วนะ แพ็คนั่นสองแพ็คไอ้หนูมาเห็นย่ออันอยู่หันอากันหันจะหนีกันหนีมาได้นะไม่กล้าว่าไป ครัวหลายอยู่ครัวหลายอยู่เออติดนี่อยู่เนาะเป็นย่อกันอยู่หันเนี่ย ก่อนจะไปตัดผมนั่นก็ขวดหนึ่งเนาะ
ด่าเมียว่าเมียก็โอกาสไม่กินเขาอะ
กูเดินกระดาเมียไว้ห้องแล้วดิ
รุ่นนี้เนาะตะกี้เนาะไปกับหนานเนาะบ้านนี้เนาะ เนี่ยรุ่นนี้เลย
มา
ดูในผัดนี่บ่มีดาเมียดาหยังไว้ดอกมีแต่เมียอะไรให้ออกมาเพราะว่าของมันหล่นห้อง
มาเมียบ่
เมียมันจะเลิกงานละ ไอ้บอกไอ้ผมมากับว่าเปิดมันเนาะ
ไม่ว่าเปิดแล้ว
เปิดแล้วดิ
กระดาษ
มันเปิดโอ้ย
บ่ได้กินเนี่ยหลายบ่คือปลากระป๋อง
โอ้เพิ่นบ่
ไม่ว่าเนี่ย
บ่ค่อยได้สดน้ำสดหยังโดน
เออนี่อย่าถ่ายคลิปเอาโป๊กเอาจริงนะ
เปิดเรื่องเมื่อเปิดนั่งเมื่อแล้ว บัตรที่นี่จะได้ยังไง
อ๋อไอ้พักขึ้นเนี่ย
ปิดกับขึ้นนะ
พักหนอก
ทำเดี๋ยวมันจะ
มาข้าว ปลามันถูก
ก็ใส่จากไข่ไป
เออ
ใส่มันหอม
คันเราปรุงอีกเนาะ
คนมันหมูรสหมูกินเลยพี่พันนี้
ตอนได้แม่ก็กินนี่
เนาะ เมาแต่เมาหัว กินบ่เรา
กิน
เมาแต่เมาว่ากิน
สูไว้บ้านหลังมันเนี่ย
กินมาหลับ
บู๊ ชูได้บ่ล่ะ
ไปหาน้องแม่สองปองหมดเด้อ
ผู้นึงเนี่ยปองเบียร์บ้างเลยว่าน้ำหากันจานละวันเลย
บอก
ก่อนปองเบียร์บ้างเสร็จแล้วยังวนไปมาบองเบียร์เสีย
ผมในการ
มันแซ่บอยู่ตอนนี้มันก็ลอยมาผมแต่ว่ากับ กินกับรสชาติมัน
เอายับไปเอายับไป
เดี๋ยวนี้กันเนี่ยซีมเหนียว เดี๋ยวก็เสียบ
อันนั้นต้อนไว้น่ะต้อนไว้นะ
กินหอมอยู่ไปติด ใช้หอดพวกหวานสดหมด
หากินยากอยู่เด้
แม่น
อยู่บ้านนี่มันเป็นที่ว่ายอดอันนั้นผมได้สำหรับ
ของอยู่บ้าน
หากินยากอยู่เด้
ขาย
แต่ว่าสิตัดได้แต่ละอันปอกแล้วแต่ว่าสิตัดแล้วปอกแล้ว แต่ว่ามันขมอยู่
นี่บ่หมักไปเลย นออ้อยนอนอมัน เผานอตัน โอ้กันจะใส่ดังไว้มันเนี่ยปากเขาครับ
น้ำมาบ่อย
น้ำขึ้น
น้ำขึ้นเนี่ย
เขากับไปเยอะกันดีเยอะขางไฟมาเลย
เนาะ
ลืมเลย
บ่จะว่าเดี๋ยวเบิ่ง
น้ำขึ้นนะก็รีมาเลย
คนสิมาเนาะเขาได้เปิดลงมา
ไปใส่รางวันนี้
เอาอีกคนไปที่สามมัน
มืออื่นอีดีสองมือนี่
ไม่เริ่มตรงมาแรงนี่ตีหนึ่งฮอดมื้ออื่นฮอดมื้อฮอดเช้าเลย
อ๋อไปเรียนกับบอกเขาเมื่อไหร่เขานั่งกินน้ำกันมองเขาบอกกันสองคนว่า
พี่ซื้อเหมือนมัน
ตกมานึงมันบอก
ไม่อีหลีมื้อแรงนี่ตีหนึ่ง
ตกแนวเลยล่ะฮอดเบิด
ฮอดมื้ออื่นยังฮอด
มื้ออื่นฮอดเลิกงานบุ
แม่นมือฮื้อแม่นล่ะฮอดพุ่นเลย เขาเบิ่งมันก็มา
ฟ้านก็ดีใส่ไปมันก็จะไม่ได้กินมัน
กินได้กินก็กินเลย
โอ้โหเลยค่ะ
กินมุดเดี๋ยวมันก็แสบปากเน่าของปลาปลา
มากินก่อนนะข้าวเด็กข้าวไปผัดลงไปกดนะ
ไปเฮ็ดอะไรแนวจังซี่ดอก
ใส่ตรงนั้น
เจอเราหนีเฮ็ดบ่เป็น
อยู่ไปซิเบสต้องไปหนูเลยหนูโซ่อีก
มันบตัด
เออมันพันกันไหม
มันหยอดพริกหยอดหยังแน่เลย
มันกินยากหน่อยมันกินง่ายแล้วก็ยังไม่กันเท่าไหร่
มันต้องเอามือม้วนม้วนมันจะแสบ
น้ำเหนียวมันเข้า
กินเด้อเป็ดเปิดไม่กินเด้อ
ตัวพกตัวพร้อมแล้วมันบอก
นี่เดี๋ยวก่อนให้กัน
เฮียใช้โทรศัพท์อยู่ค่ะ
นี่เงียบไม่ได้
มันขึ้นไหลมัน
น้ำนี่บอกว่า
นับแอร์
เอาไปถอดไปลง
แม่เขาเกลียดบ่ดิ
แอร์ก็ไม่ได้เปิดเนี่ย
ละแล้วถอดไปใส่
มันละ เดี๋ยวว่าหนาวเว้ยคุณลุงเฮียแตก
เขาหอนเลยเขาอีหลี
เออ
แต่ว่าเงียบออกเนาะ
แอร์กับสีน้ำฝด
ต้องมีละ
ไอ้มึงคอยกินได้ด้วย
อืม
มันเอาปลาโดได้ไอ้วะเนี่ย
กินมันแห้งมันแห้ง
ปลาโดได้วะ
กันนะนมโว้ยตามมันถั่วตามมันบ่นั่นไปไหนใจ
ไม่แล้วเบ็ดเขาดวงตามันขาด
โอ้ยจะแม่นแหละเนาะ
เอาแหม่มากหัว
เดี๋ยวมันหลายหัวแล้วหมันอยู่สมเราไปอยู่
ได้ทุกป่าอยู่เด้ปีนี้ก็ได้ทุกป่า
ไอ้เด็กตกอ่ะซีมันบ่สามสี่
ไหน
ไอ้ไปไปได้ตัวซี
สามนี่แหละสามตัวนี้แหละ
บอกปลาเบะ
ปลาโดกันเนี่ยเนี่ยแบบ
เกี่ยงเกียร์เลย
เดี๋ยวหยอก
นั่งกินมา
ฝีมือเนี่ยมันฝีมือรีบ่ได้มันนี่ก็แบบ
ไอ้กำลังเพิ่มใหม่นี่กำลังเพิ่มใหม่นี่
อันนี้มันหน่วยละตะเวนไม่ทับมันอยู่หน่อยพุ่น
ลงไปทับมันหยอกมากลูกผมตายหมดแล้ว ปากมันคือเรียบร้อยหมดแล้วนั่ง
ฝีมืออยู่ บ่ฝีมือบ่ได้มากดิ
ยังเลยพบฝีมือสุดแบบน้ำไม่ดอก
มันคืออยู่ บอกกับเสียงบักดังยังบ่มันยังบ่หนีอยู่เนาะ
ก็แบบเดียวเลยนะ
กูเองกันโลกไงว่าเหยียบ
ไม่มันจะแรงเหรอเนาะ
ยังบ่หนีเนาะกับโว้ยก็เอาเลย
ย่ำกันไปนี่
เออเหยียบง่าไปหักโป๊ะมันตามอีกมันหนีกันบ่ล่ะหนีบ่เป็ดเนาะ
เป็นไงแซ่บบ่
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
โอ้สุดยอดพี่น้องเลย
แซ่บทุกอย่างนั่นแหละ
แซ่บทุกอย่างเนาะ แซ่บผักน้องมือเนาะ สุดยอดอิ่มครับพี่น้องเลย
ยกสองนิ้วให้มากันอย่าว่าผมเลย
แซ่บครับพี่น้องเอ้ยไม่ได้แบบแซ่บมือนะ
ได้แซ่บครับ
หารถบ่พอแล้วพี่น้องเอ้ย หารถบ่พอแล้ว คลิปนี้ก็มีอย่างไรพี่น้องเอ้ยเพศพี่พ่อน้องมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะลาบเป็ดเนาะ
ครับผมครับ
ลาบเป็ดลาบนี่เนาะ คลิปหน้าเจอกันไหมเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าว่าจะไปหาปลาให้หยังเนาะ มื้อนี้มาหาหน่อไม้เนาะ ถึงลาบเป็ดมา คลิปนี้ก็มีอย่างไรพี่น้องครับผม คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพี่น้อง
สวัสดีครับผม